มือไปโดนกล้อง
จุดสารทูปขึ้นนี่ได้บ่
หืม ได้ โอ้หลุดเลย จะปักไงเนี่ยหลุดไปซะแล้ว
ดอกไม้ไปไม่ใส่ดอกไม้ ที่ดอกไม้ไปไว้ใส่
ไว้ที่ ที่ น่ะองค์องค์ไหนก็ได้ องค์ใหญ่องค์
เสียบไปแจกกันเลยนะ
หาที่เสียบยากนะพูดถึง สวยเลย ส้มสามใบ ท้าวมงกุฎอโศกเทวดา ส้มสองใบ
น่าไม่ไว้เท่านี้
ไว้ไหนกันนะ
อ๋อไว้ได้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
เอาคือเสียบบ่ได้
<laughs> เสียบยาก
เออ
อุ้ย
เป็นปูน อ๋อถวายผลไม้บ่
กลัว กลัวกล้องจะดับ
อ๋อ
ท้าวเทวดา โชคลาภองค์นี้ที่ให้โชคลาภ
อ๋อ
ท้าวเทวดา องค์นู้นให้ความปลอดภัยแต่อันเนี้ยองค์ใหญ่อันนี้องค์นี้ให้โชค
อ๋อ อ๋อนี่เด้ผู้รักษาสมบัติและสะพาน
ทีนี้จะจับลูกปิงปอง ปิงปองสามลูกสองลูกแล้วนะคะ ปิงปองสามลูกสองลูกค่ะ เลขเจ็ด เลขเก้าเนาะ ลูกแรกเลขเจ็ดลูกสองเลขเก้า เก้าอยู่แล้วแหละถ้าเจ็ดมันจะต่ำกว่านี้เนาะ ลูกสาม ลูกสามเป็นเลขสี่สิ เจ็ดเก้าสี่เดี๋ยวจะล้วงสองใบ ตัวเองวางเลขก่อนนะเดี๋ยวเราล้วงจบของตัวเอง เออตัวเองได้เจ็ดสามใช่ป่ะ ทำไมไม่ล้วงสามตัว เจ็ดเก้าสี่ สองตัว สอง หก สองตัวสองหกสามตัวเจ็ดเก้าสี่ ยัง ยังเหลือเลขทูบอ๋อจ้ะ จกสามตัวก่อนแล้วก็สองตัวนะ
จบตรงไหนอ่ะ
อันนี้เหลือเลขทูบนะคะ คลิปที่แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองน่ะ มาขอและ ติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบทิ้ง วันนั้น ได้เลขปิงปองสามตัว สามเก้าเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองที่ผ่านมาน่ะ ได้ปิงปองสามเก้าเก้ากับ สองตัวเจ็ดหก และเลขทูบศูนย์ แจ่มแล้วก็ห้าก็แจ่มรองลงมาส่วนหกจาง ส่วนวันนี้ก็ตามคลิปนะคะ และส่วนเลขทูบมีเลขศูนย์โมมาหนึ่งตัวแล้ววันนี้ รออีกสองตัวนะคะ
หัวใจหัวใจของของเรา
ติดลิขสิทธิ์เวลาลบ
ถ่ายรูปให้แน่
ว่าได้เลขเก่าหรือปอมจะได้เลขยัง
ถ่ายรูปให้แน่
วันนั้นได้สามเก้าเก้ากับเจ็ดหก
โอ้ โอ้ดี
แล้วแต่แต่ออกน้อยอุปหลุดแล้วมันออกอย่างเดียว
นี่ไหมมือนี้ไหม
แล้ววันนี้เดี๋ยววันนี้บอกที่หลัง
เดี๋ยวเขาจะพาใส่ค่อย
จะบอกว่า
เดี๋ยวมา
จะได้ดูคลิปนะ วันนั้นสามเก้าเก้ากับเจ็ดหกแล้วก็
ตั้งใจไว้ที่
แล้วก็ทูบศูนย์แจ่มเลยแล้วก็ห้าไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แต่หกก็จ้างวันนั้นนะนะ ติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบ แล้วมาวันนี้เดี๋ยวบอกตอนจบคลิปเด้อ
ตอนเมื่อเนาะ
เออแล้วเมื่อกี้จบได้แล้ว
ฮะ
เมื่อกี้จบได้แล้ว
ได้เลขเก้าจ้ะ
จบตัวเดียวเหรอเอ้าทำไมจบตัวเดียว
อืม เดี๋ยวอีกสองบ่
เออแล้วจบสามตัวหรือสองตัวก็ได้เอาเมื่อกี้ได้เก้าแล้วไปจบต่อ
ตกต่อบ่ขอเลขสามตัวเนาะ
เออ เมื่อกี้เจ๊ไม่รู้จบ
อ่าจก
จบตัวเดียว
คอยก็จกตัวเดียวคือกัน
เอาสามตัวดิ
บ่เอ้าคือบ่เห็นเลยคือบ่เห็นเพจแต่สุวรรณ
เออ
คือเห็นแต่ผู้ข่อยก็บ่เห็น
เดี๋ยวรอเลขทูบนะคะ
อายายข่อยก็บ่เห็น
ถ้าไม่ถึงแปดนาทีก็ไม่ได้แต่นี่เลยนะ ถ้าทำคลิปสั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้เงิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ถ้าทำเลยหนึ่งนาทีไปแล้วต้องทำให้ได้แปดนาทีขึ้น
ก่อนแล้ว ค่อยทำค่อยเสร็จก่อนนะจ๊ะอย่าพึ่งนะจ๊ะ
<laughs> ได้อะไรอะเจ๊เมื่อกี้
เลขห้าตัวเดียว
อ๋อได้ได้เก้ากับห้า
เออ
อ๋อ ไอไอตัวเองจกจกสามตัวเลยเมื่อกี้เจ๊ก็จกแค่สองตัว
อะไรวะทำไมสองสอง
เออ
เจ็ด
ตัวเลย
เลขเจ็ดจกทีละตัวแล้วเอาอะไรมา หก ทีแรกจกได้เลขอะไรทีแรกเลย
สองสองสองตัว
ได้สองสองตัวเลย ที่ว่าจกตัวเดียวได้อะไรทีแรกอะ
เออได้สองแล้วนี่มาจกอีกได้สอง
ได้สอง เออแล้วนี่อะไร
หก
เอ้า เฮ้ย
เออ
เออเออเอออ่ะสรุปแล้วเข้าใจ
เออเออ
รอบแรกจกได้สองแล้วก็
เออ
เลิกไปจกสองอีกสองนาทีไปจกอีกได้สองกับหก
ตอนที่แรกได้เลขสองสองตัวบ่
เออ
ตัวบางหันเด็ก
เฮ้ย ไม่ใช่ที่ที่แรกได้สองตัวเดียว
หก ตัวเดียวแต่มาจกวันหันนี่ได้สองอีก
เออ เออแล้วก็ได้หก
แล้วก็ได้หก
เดี๋ยวจบคลิปจะจะบอก เดี๋ยวเลขทูบรออีกแป๊บนึงนะคะ
อ่า
ศูนย์กับสองแล้วเนาะ
ได้
อีกตัวยัง
<coughs> เดี๋ยวรออีกนะ
รออีกหนึ่งตัวนะคะ เข้าน้อย เข้าน้อยอุตลุดเลยนะคะ <laughs> เข้าจริงเข้าแบบโอ้
งวดนี้ขอให้ลูกตกเลขเลขเลขนะจ๊ะ
หวยไทยหวยไทยก็เข้า แต่น้อยมันออกเรื่อยนะก็เข้าหกเข้าเข้าจริงและเลขปิงปองกับเลขทูปวันนี้จะเข้าหน่อยวันนี้นะคะทุกงวดเลยค่ะทุกงวดจริงๆ บางคนไปท้าพิสูจน์บนรถเขาก็จะเชื่อว่าคำท้าผลสุดท้ายเพราะว่าเห็นออกกดติดตาม <laughs> แต่บางทีก็ไม่ได้บอกชื่อเขาก็ไม่รู้ บางคนก็บางคนก็ได้ยินบอกเขาก็กด
รุ่นของข่อยมันคือ
ศูนย์สองรออีกหนึ่งตัวนะคะ
ขอให้มันถูกกับเลขปิงปองด้วยจ้าเลขปิงปอง จะได้เจ็ดสาม ถ้ามันเข้าจะจะเต็มที่เลยเลขลาวนะขอเลขลาวเลย
เดี๋ยวไปเคาะกองก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูอีกเลขนึงค่ะ
หน้าตาสดใส
นะงวดนี้ ลูกหลานให้ชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเถิด
หัวโหม่มาแล้ว
ไม่ยากหรอก อ้าวอันนี้ หกสี่ อันนี้ เจ็ด หก นะ
ตาแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอาก่อนเดี๋ยว
แต่เราอย่าไปสนใจเนอะเราสนใจแต่ของเรา
เออ แมน
กับหมู่ที่แล้วมาเนี่ย
เออ
อืม
ใช่ใช่ใช่
นี่ขอโทษช่วยจะเบิ่งนี่ ขอช่วยจะเบิ่งนี่
โอ้หนึ่ง
อันนี้ของคนอื่น
หนึ่ง หนึ่งเจ็ด
แม่นเฮาสนใจตรงเรา
ข่อยบ่ได้เอาของข่อยมาจุดข่อยบ่ได้ซื้อ
อ้าวโห
ไปซื้อดิ เราจะได้เสี่ยงโลกเสี่ยงโชคเรา
<laughs> เออ
คนไม่เคยก็ไม่รู้เนาะ
อาบ่รู้จักแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่เคย
เอ้า สงสัยจะเป็นศูนย์สองหก <laughs> คิดว่า รอลุ้นนะคะอาจจะเป็นเลขหกแน่นอนเลย
รอดู
และและและดูเลขปิงปองด้วยนะคะงวดนี้และดูเลขธูปด้วยนะคะ เดี๋ยวจบคลิปก็บอกเลยแล้วเรา เจ็ดวันนั้นมาขอติดลิขสิทธิ์แต่ว่า สามเก้าเก้าวันนั้นน่ะ แล้วก็เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์แจ่มห้าก็แจ่มรองลงมาหกก็
อืม
จางแต่ออกไปแล้วหกสามสามหกหลายรอบเพราะ
มาสาม
อืมอืม
เลขเก้าเลขหกตัวเดียวกัน
อืม
แล้วก็จับกล้วย จับกล้วยสิบสองสิบสองลูกกับสิบสามลูก
อืม
เป็นยี่สิบห้าลูกแต่หวยมาออกสองสามหนึ่ง
อืม
ก็ถูกแล้วสิบสองสิบสามลูกอะเนาะ
อืม อืมอืม
แต่คลิปลบทิ้งไปหมดแล้ว
โอ้
ติดลิขสิทธิ์
โอ้
ลบไปสองคลิปไปนั่นน่ะ
โอ้
และคลิปที่สามมันจะลบอีกแต่คลิปนี้ไม่ลบเพราะมันไม่ได้ติด
เออ อืม
โมแล้วนะคะศูนย์เลขทูบอ่ะ ศูนย์สองหก เห็นเลขชัดแล้วก็อีกประมาณ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ
อย่างนี้มันจะไหม้ไหมเนี่ย
ศูนย์สองหนึ่งเอ้ย
มันจะไหม้ไหม
เลขทูบ เฮ้ยผิดจุดผิดด้านเขาต้องจุดอีกด้านหนึ่ง <laughs> คนไม่เคย ดับเลยดับเลยจุดอีกด้านหนึ่ง
ด้านนี้เหรอ
เออกดไปในสายแล้วเดี๋ยวมันดับเอง นี่นี่กดในสายมันจะได้ดับแล้วไปจุดด้านนู้น เลขทูบ ได้แล้วนะคะศูนย์สอง
ดูข้างบนด้วย
ศูนย์สองหก จะจบคลิปแล้วนะคะศูนย์สองหกค่ะเลขทูบ